วัสดีครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทีมงานบ้านสวน ทุกสู่ทุกคนครับปั๊มปลาไหลไงที่นี่เป็นปลาไหลป่ะนี่ ปลาไหลปลาดุก
ปลาไหลเลยครับของแท้
ปลาไหลโอ้โหปอด เกิดมาจีห้าสิบปีเรา ดูเห็นปลาไหลไงตัวพี่ดูดิปอด
นี่นี่มีสองตัวมีสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลงไปจับอีก
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา
คุณหมอเคยเจอไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคยเจอ
คุณหมอไม่เคยเจอเลยเหรอโอ้เจอหน่อยก็นี่เห็นป่ะ
โอ้ยเอามันนี่เอาเอาตะกร้านี่ทับไว้แล้ว
นี่ครับสูบปลาพี่น้อง
ไปไปเอาตัวนั่นมูลเร็วๆโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สูบปลาสูบปลาตัวใหญ่ครับป๊
มันสิออกเขา มันใหญ่
โอ้ยโลกลัว
าด
มันใหญ่อีหลีว่ะ
เดี๋ยวจะได้กินให้ต้ม
เอาตะกร้านั่นมาแล้ว
ต้มป่นหมด
เด้อ เว้าไปทั่วต้มปนต้ม
ต้มป่นปลาไหลปลาดุกก็มีตัวนี้นะชาย นี่ครับ สูบปลาครับแห้งแล้วครับ
ไอ้ตัวใจเก่งกูแบบจะลงมา
เออพอดีแก้ผ่าลงเลย
โอ้ย
เดี๋ยวอัดคลิปจักบาทก่อน
นั่นนั่นนั่นอยู่ทางคอน่ะ
ปลาดุกน้อยขึ้นหลายถึงเหรอ ปลาดุกน้อยไหม
เนี่ย
สูบปลาใส่สงกรานต์ครับพี่น้องมาเด้อคุณอ่ะเขาไง เออเลยอยู่คุณอ่ะ ปลาเขาคืองามเลยเหรอ หน้าปังเลยนี่เห็นหน้าปังเลยพี่น้องบ่แรงเด้อนี่ปลาจีนบุรี ปลาจีนบ่แรงเด้อปลาจีน มาพี่น้องมามาสูบปลาน้ำกัน เอาคลิปนี้ไปที่นี้ครับผมอยู่ลงจับปลาเด้อจับปลาแล้วเขาจะถ่ายเห็นเบื้องไหม
โอ้
สิหมานว่ามันสวัสดีครับ
ปลาไหลเอียงมันใหญ่